นี่เราจะลงเรือของไตโทนนะครับผมแล้วเราก็จะไปตกปลากัน จุดที่ขึ้นเรือนะครับผมก็คือเจ๊นันโฮมสเตย์นะครับผม
สลิงมีไหม stand-in มีไหม stand-in มีไหม ไม่มี no สลิง no stand-in อ่ะโชว์หน่อยยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อย โอเค
สลิงด้วย
no สลิง no stand-in โอเค ถ้าว่าแหล่งโปรตีนจาก ปลาจากทะเลเราจะหายากขึ้นนะครับผมเราก็เลยมาหาวัตถุดิบ กันนะครับผม
หลังจากขึ้นฝั่งอาบน้ำอาบท่านะครับ ทางโฮมสเตย์ก็แปรรูปเป็นซาซิมิให้ทานเลยนะครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะไปตกปลากันนะครับผม ก็จุดลงเรือก็คือเจ๊นันโฮมสเตย์นะครับผม ครับ ตามไปเลยครับ
เราก็เดินทางไปยังแสมสารครับเจ๊นันโฮมสเตย์เจอกับน้าต้องก่อนครับดีครับ
ลงเรือ1,600
ครับ
สองสามคน
ทั้งหมด6คนครับ
หกคนเป็นบ้านเป็นหลังนะครับ3,400ครับผม
แล้วจะมีเป็นห้องอีก
อ๋อ
มี1,800 1,500แล้วก็1,300ครับ
ครับผม
ห้อง15คนครับ
ครับผม นี่จุดลงเรือครับผม เจ๊นันโฮมสเตย์ ก็ จุดลงเรือนะครับผมก็จะเป็นท่าเทียบเรือนะครับผม เจ๊นันโฮมสเตย์นะครับผม ตำแหน่งนี้ ก็จะมีเป็นแบบระเบียงรับลมนะครับผมลานกิจกรรมนั่งกินข้าวตกปลา แล้วก็ที่พักก็จะเป็นกระโจมนะครับผมคือละ1,600พักได้2คนนะครับผม มีจุดเล่นน้ำก็มีครับผม อาหาร ส่วนของห้องพักนะครับ โอ้มีหลากหลาย คำเตือนก่อนลงน้ำ ใส่ชูชีพเล่นน้ำนะครับผม แล้วก็โอ้โหคันเบ็ดตกปลาไอ้ตกปลาตกหมึกอะไรก็มีนะครับผม วันนี้เราจะไปลงเรือของไตโทนนะครับผม เรือซิ่ง เราอยู่บนเรือแล้วนะครับ ณโทนเรือซิ่ง
ไม่ได้รับมานาน
ต้องเก็บผลงานตกปลาเรือใหม่ครับผมเจิม
เขาจะรับไปครับผมอ่ะ
ไป
ไปลำไหนน้ำอ่ะทริปดำน้ำผมจะมีแถมซาซิมิสักจานหนึ่งพาเขาไปตกปลาสัก20 นาที
อ่า
พอ20 นาทีเสร็จก็กินไอ้อาบไอ้ลงไปสอนดำน้ำ พอสอนดำน้ำเสร็จเราขึ้นมากินซาซิมิ
อ่า
พอกินซาซิมิปุ๊บเราลงไปดูปลาดิโม
อ่า
พอดูปลาดิโมเสร็จเราก็พาไปดูปะการังแล้วก็กลับทริปหนึ่ง3
อ๋อ
ชั่วโมงเนี่ยคือกิจกรรมของเรามีแค่นี้
ประมาณเท่าไหร่นะ
3,500
3,500 ถ้าเหมา
คือเริ่มต้นอยู่6 3,500 6 คน แต่คนที่7เพิ่มอีก600
ครับผม
ครับผมก็ถ้าขึ้นเป็นคนที่7ก็ขึ้นเป็นหัว600หมด
มีซาซิมิฟรีน้ำ
ครับ
เปล่าฟรี
ครับผม
โอเค
ซาซิมิต้องไปช่วยกันตก สัก20 ตัวอะไรเงี้ย10 ตัว10 นาที20
อ๋อ
นาทีก็ได้แล้ว
อ๋อ วันนี้เราเน้นปลาก่อนแล้วนะ
ฮะ
วันนี้เราเน้นปลาก่อน
วันนี้เราเอาแค่เก๋า
เอาเก๋าก่อน เราเน้นปลาถ้ามีเวลาว่างก็ค่อยหมึก
ไป ครับผม หมึกมันยากอยู่แล้วเราต้องหวังให้เอาปลาก่อนเดี๋ยวถ้าเราได้ปลาพอ
ใช่ใช่นะ เอาปลา
จำนวนแล้วเราก็มาเล่นหมึก
ใช่ใช่แบบนั้นเลยนะ
แต่ถ้า
ถ้าเกิดเต็มวันก็ค่าเรือ 5,500 นะครับผม ครับถ้าเกิดออกเต็มวันมื้อแรกครับผมปูต้ม
ขึ้นจากเรือสดๆร้อนๆ
สดจากเรือสดๆร้อนๆ
จะกินก่อนหรือเปล่าหรือว่ายังครับเดี๋ยว
หวานๆเลยครับหวานๆตกมาได้เอ้ยไม่ใช่ เรือปู
ตอนนี้เราก็ออกเดินทางไปตกปลานะครับ แต่ว่ารูปขณะที่เราตกปลาอยู่นะครับ มีค่อนข้างน้อยครับผม เนื่องมาจากเมาเรือตึง
สลิงมีไหม
โอ้
stand-in มีไหม
ครับผม ได้มาช็อตเดียวครับผม หยิบโทรศัพท์ยังหยิบไม่ไหวเลยครับผม
stand-in มีไหม ไม่มี no สลิง no stand in อ่ะโชว์หน่อยยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อย โอเค
โอ้สลิงด้วย
no สลิง no stand in
โอ้ยแม่งเดี๋ยวปาก
โอเค
ปลาที่เราตกมาได้นะครับ ก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ไอโซะนะครับผม ปลากุศลาดมาได้ไงก็ไม่รู้นะครับผม ปลาเนื้อดีนะครับ ราคาแพง กับเก๋าพวงครับผม เก๋าพวงก็คือ ได้มาหลายตัวเลยครับผม
ขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้น
วาซาบิผมมีอยู่นะ เดี๋ยวก่อนพี่ต้องยังไม่ครบ
โชว์ผลงานก่อน ใช่ยังไม่ครบยังไม่ครบ ถ้าว่าแหล่งโปรตีนจากปลาจากทะเลเราจะหายากขึ้นนะครับผมเราก็เลยมาหาวัตถุดิบ กันนะครับผมมหาชัยก็ปิดแล้วนะครับ
เฮ้ยพี่ต้องแกล้งเอาไปข่มเพื่อนบ้านผมดีกว่าวะ
โอ้โหตกฉลามได้ปลาครับติดจากอวนปูมาเอ้ยไม่ใช่ตกฉลาม ตัวน่าภาคภูมิใจก็นี่นะครับปลากุศลานะ มาได้ไง
ใครตกได้นะ
ปลามีพิษ ปลามีพิษเนื้อดีครับผม ความดีงามนะครับของที่นี่ก็คือว่าที่องท่าลงเรือก็คือมีห้องน้ำนะครับผมก็ แบบมาตรฐานนะแล้วก็มีห้องอาบน้ำนะครับแต่หาสวิตช์ไฟไม่เจออยู่ตรงไหนนะครับผมเวลาขึ้นเรือเสร็จก็อาบน้ำเข้าห้องน้ำอะไรตรงนี้เรียบร้อยเลยนะครับผม ปกติเราต้องไปที่วัดแสมสารนะครับผม
ใช่ไหม
ครับ
ถ่ายวิดีโอแล้ว
โอเคผมเสร็จแล้วนะครับขึ้นมาฝั่งแล้วความดีงามนะไอโซะนะครับผม มาก็ ทางโฮมสเตย์เจ๊นันโฮมสเตย์ก็แปรสภาพกลายเป็นซาซิมิให้เรานะครับผมแล้วก็มีเครื่องเคียงเพิ่มเติมด้วยนะครับ เด็ดนะครับผมเด็ด
บรรยากาศ
บรรยากาศยามค่ำคืนของเจ๊นันโฮมสเตย์นะครับ ดูภาพมุมกว้างอันนี้เป็นราคา เป็นโฮมสเตย์สไตล์แบบประภาคารนะครับอยู่ได้2คนนะครับราคา 1,600 บาทต่อวันนะครับ 1,600 บาทครับผม อยู่ได้2คน บรรยากาศนะครับผม ก็จะเป็นท่าเทียบเรือเก่านะครับก็ไม่เก่าครับตอนนี้ก็กำลังใช้งานอยู่ด้วย นะครับตรงหัวสะพานตรงนู้นจะเห็นไฟลิบๆๆตรงปลายสะพาน ตรงปลายสะพานปลาเนี่ยนะครับจะมีไฟสำหรับล่อปลาหมึกก็ตกปลาหมึกได้นะครับผมหรือว่าจะตกตรงบริเวณหน้าที่พักลานหน้าที่พักแบบนี้เลยก็ได้ครับ